สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น map map eye โหมดยาก
นานแล้ว
คราวที่แล้วเราเล่นโหมดกลางไปแล้วเราชนะเราจะไปเล่นโหมดยากกัน เกลรีบๆชนะรีบๆมาเล่นกับเราหน่อย
นานแล้วมันโหลดอยู่
โหมดช้าเนาะ เราเก็บชั้นกลางรอนะ
โหลดช้าด้วยเนี่ย
เธอเราเก็บชั้นกลางรอนะ
ไม่เห็นหนังยางเลยปะ
อู้ไม่ได้ตายเด้อ
ว่าหนังยางโหลดที่ไหน
เก็บใหม่ ผีน่ากลัวจุงเบย
ขอเข้าน้องบอกใหม่ก่อน
อ้าว เธอหลุดเหรอเกล เรามากาคือเรามา ขอบ้านเดินเดินเดินไปหาเธออุ้ยร้องเพลงไม่เป็นก็ไม่ร้องแหละขี้เกียจ เปิดเพลงให้หน่อยสิ โยโย่ โอ้ยเธอเราปวดแขน เล่นโทรศัพท์เยอะไปหน่อย ทำไมอยู่ห้องสีแดงทีไร
ยากนะ
มันสั่นทุกทีเลยล่ะ เธอเราไม่เจอกุญแจ ไปชั้นบนเป็นเพื่อนเราหน่อย
เล่นหมดยากนะ เล่น
เราก็เล่นโหมดยากอยู่นะ
เออเราชนะที่สิบเอ็ดครั้งแล้วนะ
จ้า
เราก็
เธอเราเก็บชั้นกลางหมดแล้ว รอเธออยู่
มาแข่ง
ตอนนี้มันอยู่ชั้นบน อยู่ห้องบูชา เราขึ้นมาชั้นบนเรียบร้อยแล้ว
เราตาม
อ้าวเกียวตาย
เก้า
โอ้ งั้นเรายืนรออยู่ข้างบนนะ แฮชแท็กเกลตาย
เราอยู่ชั้นเก้า
เหรอ เดี๋ยวเราดูให้ว่ามันอยู่ชั้นไหนนะ เธอมันอยู่ชั้นใต้ดิน ในที่สุดก็เจอกุญแจ ก็เจอตายนะฮะ ว้าย ขึ้นวิ่ง ขึ้นวิ่ง ขึ้นวิ่ง
เราไปอยู่ชั้นเก้า
เหรอ ดีใจด้วยนะ ถุงหนึ่งมันอยู่ไหน อยู่ห้องบันไดนี่แน่เลย บันไดก็ขึ้นยาก โอ้
ต้องเป็นชั้น
แบบไอแบบสมจริงมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ไปไปชั้นใต้ดินกัน ฮะ
แล้วกดขี่ชั้นไหน เธอขอ บอก เออมอง
มาดูกันนะคะว่าเราจะลงไปชั้นใต้ขึ้นวิ่ง เข้าห้องนี้โดยด่วน ลงไปไหม โอเค ขึ้นวิ่งเรียบร้อย เข้าเร็ว เข้าด่วน เข้าด่วน
มันอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นใต้ดิน
อ่ะดีเลย
มันขึ้นไปชั้นบนแล้ว ลงไปชั้นใต้ดินกัน ว้าย หน้าจอ มุมมองค้างอะ เข้าห้องเขียวด่วน เปิดประตูไม่ได้ เมื่อเราเป็นคนชอบบั๊กตรงประตูเขียวนี่นะฮะ ก็จะเปิดไม่ได้ ก็จะเปิดยากหน่อย เธอ เธอนำมา เธอนำใครมา เธอเอาใครมากิว
เขาผีก็ถูกค่ะ
อุ๊ย เธอ เธอตายนะห้องเลยศพเธออะ แคปไว้หน่อยดีกว่า แคปไม่ทัน แคปศพเกลไม่ทัน เธอตายต่อหน้าต่อตาเราเลยนะเกล ในที่สุดก็ออกมาจากประตูได้
แล้วตายอีกรอบนึง
ตายหน้าห้องจุดเกิดใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราเดาเอานะ
เรา เรากำลังคิดอยู่ดีๆ ขอวิ่งดีกว่า
สาบานได้เลยว่าฉัน เธอมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ชั้นกลาง
ขอบคุณที่บอก หวังว่ามันจะไม่ลงมาชั้นใต้ดินนะ ครบแล้ว
เออออกไปเถอะ
แฮชแท็ก
เล่นแบบ
เราจะขึ้นไป โอ้ โอเค รู้เลยว่ามันมีไส้ โอเค เห็นแล้วว่ามันอยู่ชั้นกลาง
ตายอีกแล้ว
ฮะเข้าห้องกงก่อน ส่องตากัน มันกำลังขึ้นไปชั้นบน เย้ ไปกันเร็ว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  คามา ไม่ใช่เดินถึงมันลงมาพอดีนะ อุ๊ย ผ่านแล้ว เย้ ชนะโหมดยากแล้วค่ะ
เออขอไปแต่คนเดียว
ฮิฮิ ใช่ เราสวย <laughs> เราไม่ได้มั่นหน้านะ ใช่ เราชนะอยู่คนเดียว เกลไม่ชนะสักทีไง เกล
อ๋อต้องชนะอยู่
อ๋อ เกลตายนี่หว่า
นะคะ
ก็ลืมไป
ไม่ต้องต้องชนะหนึ่งสี่แล้วชนะสี่หนึ่ง เด็ก
เออ จริงด้วย เกลชนะ สี่สิบเอ็ด เราชนะหนึ่งสี่ อุ๊ บ๊ายบาย